วันนี้เรามาบินร่มชิวๆกันนะฮะ เครื่องบินพังหมดแล้ว <laughs> ตอนนี้มีโดรนDJI บินตามอยู่นะฮะ ตอนนี้ก็กำลังหันหน้าเข้าหาลม ก็ไปไวไม่ได้เดี๋ยวหงายท้อง ชิวๆไป เดี๋ยวตามลมค่อย speed อีกที แทบจะไม่ขยับเลยนะฮะ ด้านบนลมน่าจะแรงอยู่ ระวังมุดร่มเด้อ <laughs> ยิ่งสูงลมยิ่งมี บินเองถ่ายเองนักเลงพอนะฮะ เป็นไงโดรนไม่กล้าเข้าใกล้เลยเหรอ หรือแบตหมด ร่ม3 เมตร 20นะฮะ โครงใบพัด 10 นิ้วหรือ 11 นิ้วไม่แน่ใจ รีโมท Radio Link AT10 เช่นเคยนะฮะ แบต6เซลล์ มอเตอร์ 1000 kV นะฮะ ใบน่าจะเป็นใบ 10 4 เบส เดี๋ยวยังไงก็ลงมาดูชุดไฟกันอีกที สวัสดีครับเฮีย ยิ่งสูงยิ่งไกลยิ่งเหมือนร่มจริงเลยนะ นี่ตามลม พอตามลมลิ้วเลยอ่ะ <laughs> พอตามลมได้ลิ้วเลยอ่ะแหมพอคุณ แทบจะไม่ต้องเร่งรอบมอเตอร์เลยนะ เร่งรอบมอเตอร์อยู่ที่ประมาณ 40% เดี๋ยวลองบินโลต่ำๆดูนะฮะ ขากลับไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า ไม่ค่อยถนัดซะด้วยสิเรา บินด้วยถ่ายด้วย มันต้องลอง นี่เลยบินตรง นานี่เลย น่าจะชิลดี ดู location ตรงนี้ดีกว่า น่าจะสวยงาม อย่าดันไปแบตหมดอยู่ตรงนู้นนะ <laughs> โอ้ บินนิ่งมาก สวยมากเลยวันนี้ ไม่มีลมนะฮะ ลมนิ่ง ลมนิ่ง ไม่ใช่ไม่มีลม สวยงามมากเลย ใครสนใจร่มยังไงก็ลองติดต่อสอบถาม ป่าทีบหน้าพระลานดูนะฮะ ชุดนี้ป่าทีบเป็นคนเซตให้นะฮะโครงร่มเป็นของป่าทีบ ผ้าร่มมือสองขาดขาดดูดิ <laughs> โหบินชิวเลย เริ่มต่ำละ เร่งรอบหน่อย ก่อนที่มันจะถึงพื้น มองไม่เห็นร่มแล้ว มัวแต่มองร่มไม่ได้มองกล้อง สวยบินมือเดียวก็ถ่ายได้นะ ลมไม่มี เดี๋ยวโลกลับมาอีกรอบหนึ่งตรงรันเวย์ เอ๊ะวันนี้ทำไมร่มบินสวยจังเลย บินดีซะด้วยสิ เดี๋ยวพอมาใกล้ๆแล้วก็เร่งเติมรอบนิดนึง เพื่อที่จะไม่ให้มันถึงพื้น อุ้ยแรงไป สวยงาม ยังสูงไปนะฮะ เนื่องจากว่าบินด้วยถ่ายด้วย ไม่กล้าต่ำมาก เดี๋ยวเอาไม่ทัน พอเวลาเราจะเลี้ยว กลับมาก็เติมรอบหน่อยนะฮะ เพื่อที่จะดึงร่มขึ้น ไม่งั้นเลี้ยวกลับมาปุ๊บเดี๋ยวลมตีตกเลย มือใหม่หัดบินนะครับผม <laughs> ตอนนี้เริ่มจะเป็นมือใหม่หัดบินด้วยหัดถ่ายด้วยนะฮะ ลมไม่มีถึงทำได้ ถ้าลมมีเนี่ยทำไม่ได้นะ <laughs> คลิปอาจจะยาวหน่อยนะฮะ ดูให้จบแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเอามาตรงนาดีกว่าวิวมันสวยกว่ากัน เริ่มจะเมื่อยมือแล้วสิ โอ้ สวยจริงๆ อย่าลืมนะครับผม ใครสนใจร่มลองปรึกษาป่าทีบหน้าพระลานนะฮะ Facebook นะฮะ ป่าทีบหน้าพระลานนะฮะ ถ้าในวงการ ร่มบิน RC ก็หลายๆคนก็จะรู้จักกันดี ไม่แน่ใจว่าแบตจะหมดหรือยังนะฮะ บินไปหลายนาทีแล้วด้วย โอ้แต่วันนี้ลมบินดีมากเลย ร่มใครเว้ย <laughs> ตอนซื้อผ้าร่มมือสองมานะฮะมันขาดอยู่แล้วรูหนึ่งแล้วก็ มาเก็บไว้ ที่รถหลังรถตู้ลืมปิดประตูช่วงนั้น น้องหมาที่บ้านกำลังดื้อเลยมันก็ขึ้นไปบนรถ ลากออกมากัดขาดอีกสักแผลหนึ่ง เบิ่มเลยกลายเป็น2รูนะฮะแต่ก็ยัง บินดีอยู่นะฮะ ร่ม3 เมตร 20นะฮะ ไม่แน่ใจว่าค่ายไหน <laughs> ลืม PK หรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ เป็นร่มเซลล์นะฮะ เฮ้ยไฮบริดไม่ใช่ร่มเซลล์ไฮบริดไฮบริด เรียกถูกเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> โครง10 นิ้วนะฮะเป็นโครง ป๋าประทีปหน้าพระลาน รู้สึกว่าถ้าเล่น 3D แรงๆยังไม่น่าพอนะน่าจะเป็น1,100 kV น่าจะกำลังดี ปกติเล่น4เซลล์ แต่แบต4เซลล์พังหมดแล้ว ก็เปลี่ยนมาเป็น6เซลล์ มัวแต่มองร่ม ไม่ได้มองกล้อง แล้วเดี๋ยวแบตหมด
อุ้ยมือเดียวก็ลงได้
<laughs> ต้องอาศัยคนช่วยตอนลง เดี๋ยวจะลองรับดูนะ ไม่เคยรับนะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวไปรับเกลี้ยงๆดีกว่า ถ้าร่มจะได้ไม่ ติดที่หญ้า ได้ไม่ได้ ได้ไม่ได้ เลย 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 โอ้ เกือบเลย โอเคครับ
โอ้โห ลงพรวดเลย
แหม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูโครงกัน วิทยุ Radio Link AT10 นะฮะ นี่หุ่นป๋าน้อยตะกรุด RC บริจาคมานะฮะ สวยงาม แบตก็จะเป็น 6 เซลล์เบิ่มเลย หนักแบตนี่แหละ มันถึงได้บินช้าไม่ค่อยได้ ถอดแบตก่อน เพื่อความปลอดภัย ก็จะมีไฟตกแต่งนิดๆหน่อยๆนะฮะ เซอร์โวเป็นของ JX 300 ไม่ใช่ราคา 300 นะ <laughs> รุ่นมัน ราคาเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ สปีดเป็น Hobbywing Skywalker 60 แอมป์ มอเตอร์เป็นของอะไรไม่รู้ รู้แต่ว่า 1000 kV เท่าที่จำได้นะ ใบก็เป็นใบ 10 4 เบลด ก็บินชิวๆ กำลังสวย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผม ฝากติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผม ไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ